โอเกียวโอ ฮะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย หกโมงยังทำอาหารทัน ดีนะเราอบสปาเกตตี้ไว้ ว้าว ถ้วยถ้วยถ้วย อันนี้ถ้วยของใครเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกใส่ไปเถอะอือ อันนี้ของพ่อ ส่วนของลูก อืม ส่วนของลูก ขวดนม แล้วก็อะไรอะ นมกับ แฮมเบอร์เกอร์แล้วกัน ปึ๊บ ใส่ไม่ได้เหรอเนี่ย โอเคใส่ได้ ลูกๆ เอ้ย ลูกๆอะไรฟะ ลูกตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วเหรอ นี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ย ใช่ลูก เดี๋ยวค่อยปลุกพ่อนะ กินข้าวก่อน ว้าว น่ากินมาก อย่างนี้หนูก็กินอร่อยแบบ อือหือ น้ำ อืม อร่อยมากเลย <laughs> กินนมด้วยลูก อืม <sighs> คุณตื่นได้แล้วลูกเขาตื่นแล้วเนี่ย เอ้าลูกตื่นแล้วเหรอ <sighs> โอ้โหตื่นไวจังเลย โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ อืม อิตาลาอิมา ว้าว อร่อยสุดยอด <laughs> ไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า ใส่ชุดไหนดีเนาะ อ่ะ ชุดนี้ละกัน คุณมาเปลี่ยนชุด อ่ะ ชุดวางไว้ให้แล้ว เนี่ยเหรอ ใช่ จึ๊บ โอเค เอาคุณเก็บด้วย เออ รู้แล้วนะ เอ๊ะ โอเคเก็บยัง วันนี้จะไปไหนกันไหมคะ หนูอยากไปดูแมว ว่าแมวจะอยู่ไหม หนูอยากเลี้ยงแมว เอ้า เราก็เลี้ยงไปแล้วไง อ๋อ จริงด้วย แต่แมวมันหาย แมวหายไปไหนอะ อ้าว อ้าว แมวหาย หายไปไหนเนี่ย อยากได้แมว เดี๋ยวพ่อกับแม่จะตามหาให้นะลูก ค่ะ ไป เราไปตามหาน้องแมวกัน ไปกันเลย มันมันมัน อยู่ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ หนูจำได้ว่าต้องตรงไป นี่ไง นี่ อยู่ตรงนี้ หรือเปล่า แม่ว่า เราเข้าผิดหรือเปล่าลูก นี่มันโซน คนจนนะจ๊ะ หนูว่าหนูจำได้ หนูว่ามัน ต้องถูกแน่นอน จริงหรือเปล่าล่ะ จริงแน่ เนี่ยไม่เชื่อก็ดูจิ อ้าว ไม่จริงเหรอ เฮ้ย กลับ แมวหายเหรอพิมพ์ แมนแมนแมนนี่ไง แม่จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ แมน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  แมนแมน อ่ะ ไป เข้าร้านกันลูก ไหนน้องแมว มันมีสามโซนลูก อ๋อค่ะ นี่ไง นี่ไงน้องแมว ใช่ลูก นี่ไง มีคนเก็บเอามาทิ้งแล้วก็เอามาไอ้นี่แน่เลย เดี๋ยวผมถือให้ ไปแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน
อ้าวน้องลงมายังกินข้าวสิแม่มันมานอนดูโทรศัพท์
กลับบ้านกลับบ้า นเด้อ เอ๊ะ
จะกลับบ้านแล้วกินข้าวเร็วๆ
บ้านแม่
กินข้าวแล้วลูก
กลับ
จะขึ้นรถกันแล้วทีเนี้ย
ไปตักข้าวมากินหนูอ่ะพี่ยิ้มเขาเสร็จแล้วนะ
ตักมาให้แม่ด้วยไปไอ้ตุ๊ด
อืมให้แม่กินข้าวให้เรียบร้อยเอา
บ้านเสร็จแล้ว แมวนี่ก็มาอยู่จังเลยนะ เนี่ยป๊อปคอร์นก็มาแล้ว ติ๊ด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 
คนมันก็ไม่ค่อย
เอ๊ได้รับแมวกลับมาแล้ว
มะนาวเอาไปกินบ่
เดี๋ยวสั่งกระทองให้หน่อย
วางเลยคุณ
มันไร้เม็ดอยู่มั้งเพราะว่าไปปาดเมื่อ้เช้านี้มัน
เย้ เย
มันไม่ใช่มะนาว
มันได้
หนูง่วงแล้วอ่ะ
ฮอร์โมน
แม่เอาไปปาด
อ๋อ ฮะ
แม่เอาไปปาดเมื่อเช้านี้มันไม่มีเม็ดเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่ขับไปนอนนะ
อืม
อ่ะลูกนอนเลยจ้า
มา
คุณนอนได้แล้ว
ไม่พอ ข้าวเลย
โอเค
อ่า